โฆษณากวนใจ ปิดได้ใน 1 นาทีทำง่ายๆ ขั้นตอนที่ 1 แตะที่แอป Play Store แตะที่โปรไฟล์ขวามือบนสุดนะครับ ต่อไปแตะที่ Play Protect แตะที่สแกน ถ้ามีแอปสแปมลบทิ้งได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 แตะที่แอป Google Chrome แตะที่ไอคอนจุด3จุดแนวตั้ง แตะที่การตั้งค่า แล้วให้เราแตะที่การตั้งค่าเว็บไซต์ แตะที่ Pop up และการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ปิดปุ่ม Pop up และการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ต่อไปขั้นตอนที่ 3 แตะการตั้งค่ามือถือ แตะที่บัญชี Google เลือกบริการทั้งหมด แล้วให้เราแตะที่โฆษณา แตะที่ลบรหัสโฆษณา แตะที่ลบรหัสโฆษณาได้เลยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ